ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
อยู่ไหนอะ
ใครอะ
เด็กๆ อะไร เอามาสักทีสิวะ
เอามาสักทีสิวะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เฮ้ยรอ
หนูหาให้แป๊บนึง
เดี๋ยว อะไรคุณแม่เวียนเลยขนาดูนี้เกิด
ตั้งห
ต่างหูคุณแม่หายเอามาแล้ว
อะไรขึ้น ต่างหู
ทำไมเวลาทำงานน่ะไม่ดูแลคุณแม่ให้ดีเลยอย่างนี้คุณแม่เปิดรายการไม่ได้นะเนี่ย
แม่เจอแล้วค่ะ
อีเบส
อยู่นี่อยู่ตรงนี้
เอาไหน
ไออีเบส
นี่ค่ะ
อ๋อ
ตั้งหูมาเฮงของคุณแม
อีเวนเป็นคน
่
ใช่ไม่มีต่างหูข้างนี้คุณแม่ตายแน่ๆขอบคุณมากเบสเดี๋ยวคุณแม่เซ็นเช็คให้สัก 30,000 พอไหมลูก
สวยแล้วค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
30,000เนาะเพราะว่า
คุณแม่ดีจังเลยค่ะ
เอาละต่างหูมหาเฮงมาครบละเปิดรายการได้อย่างสบายใจคุณผู้ชมขามาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ใส่แล้วมันเฮงจริงๆเหรอคะ
มันยังไง
จริงๆมันมีที่มาคุณผู้ชมขาที่ต่างหูเมื่อกี้ที่หายไปเนี่ย
ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญเรา
แม่ไม่ได้เวอร์นะเหตุการณ์เนี้ย
ไม่ใช่ของคุณแม่เลยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาต้องบอกเลยว่ากำลังใจทั้งหมดมาจากต่างหูคู่เด็ดคู่มหาเฮงของเขาเลยแล้ววันนี้เขาจะเล่าเรื่องราวของเขาให้เราฟังแต่ถ้าคุณผู้ชมฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่หนำใจคุณผู้ชมต้องเห็นอาหารของเขาจัดได้อย่างสะอาดสะอ้านแล้วก็ของน่ากินทั้งนั้นเลย อยากไปยังอยากสิขอต้อนรับเจ๊หนึ่งนะคะจากร้านแซ่บตามปากค่ะ
ไป
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
กุ้งหอยปูปลาไข่แมงดาไข่ปลา
เลี้ยวกิ้ว
ไข่
ปู
ไข่ปู
ปลาหมึก
ปลาหมึกไข่
หมึกไข่ด้วยค่ะ
ไข่แล้วนี่
วอลเตอร์
ไม่ใช่หมูยอ
หมูยออันนี้ปลา
น่ากลัวนะคะ
มาแบบอลังการมากเลยอันนี้อาหารให้เห็นแล้วนะอ่ะต่อไปคุยเรื่องต่างหูมาหา
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ดูต่างหูเขาสิเห็นไหมคุณผู้ชมขาจะเป็นต่างหูธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นต่างหูเงาะ
ธรรมดาเขาทำกันหมดแล้วไงคะเราก็เน้นต่างหูที่แบบเวอร์ๆเข้าไว้คือแรกๆอะค่ะหนึ่งใส่หมดทุกอย่างก็ลองแล้วมันไม่เฮงเหมือนเราขายของได้
เราลองใส่หูแบบอื่นมาแล้วพี่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
มันไม่ดี
มีความรู้สึกขายของแล้วมันไม่คล่อง
ใส่แล้วมันเฮงจริงเหรอ
ก็ความรู้สึกเชื่อส่วนตัวค่ะ
เงาะเนี่ยเหรอคะ
ก็เหมือนว่าเราพอเราขายวันแรกเราทำเองประดิษฐ์เองนะคะเนี่ยเพราะมันไม่มีขายถ้าสังเกตได้มันไม่มีขายตามท้องตลาดเราก็ไปเดินเดินเจอมาด้วยความที่เราชอบเราก็ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่มงหมวกอะไรก็ประดิษฐ์เอง
ด้วย
กิ๊บนี่เองหมดค่ะทุกอย่างคือจัดให้เป็นเรา
คือเรียกว่าตั้งแต่พี่หนึ่งเนี่ยใส่ต่างหูคู่ที่เป็นเงาะเนี่ย
ใช่ก็มีจากเดิมที่เราเคยขายได้ 3 4 พัน 7 พันขยับขึ้นมาก็มันก็ไม่ขึ้นก็อยู่ประมาณนี้ค่ะมีความรู้สึกใส่วันแรก ได้10,000 อัพค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันเฮงจากต่างหูหรือเปล่าวะลองใหม่ก็ใส่อีกก็ขายดีมีบางวันลืมค่ะ ก็ใส่ยอดมันยอดมันก็
ลืมไม่ได้ใส่
ก็ทรง
เซาๆมันก็มีทรงๆ
อ๋อ
พอเราใส่มันก็เฮงอีกอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกเชื่อว่าเราถูกกับสีแดงแล้วเราชอบ
อ่า
เอา
ต่างหูเงาะด้วย
อ่า
บางทีลูกค้าก็แซวว่าทำไมไม่ใส่ทุเรียนไม่ใส่นั่นเราบอกว่ามันไม่เฮงอะสิเงาะมันต้องแงะมันถึงจะได้เฮง
คุณผู้ชมรู้ไหมไม่ได้มั่นใจเฉพาะเรื่องของเครื่องรางหรือต่างหูของเจ๊หนึ่งอย่างเดียวนะถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าวัตถุดิบที่อยู่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าของคุณภาพทั้งนั้นเลย
เออ อาหาร
ไอ้ยะ
ที่ร้านเนี่ยเป็นร้านเป็นเหลาหรือเป็นอะไร
เป็นร้านแผงลอยค่ะ
ข้างทางนี้เหรอ
ข้างทางค่ะริมชายหาดทะเลมันก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่งเป็นขอบฟุตบาทสวนสาธารณะค่ะที่เราตั้งอยู่ทุกวันก็ใครๆไปใครมาทุกวันนี้
ค่ะ
FC จะตั้งให้เป็นร้านอาหารข้างทางแต่วัตถุดิบภัตตาคารค่ะ
ใช่มันใช่มากๆเลยนะ
มันใช่
แล้วทำไมต้องใหญ่อย่างนี้หมดเลยเหรอฮะ
คือ ก็คือแรกๆเดิมๆอะค่ะเราก็คือใครขายก็ขายเหมือนกันหมด
จ้ะ
อ๋อ
ยำประจวบจะเยอะมากเจ้านั้นก็นั่นอันนี้ก็นั่นเราก็ทำอะไรที่
อืม
modify
อืม
ใหญ่เข้าไว้ เพราะเราชอบอะไรใหญ่ๆใช่ไหมครับพี่
โอ้ย
ใช่ค่ะ
สุ
วันเดี๋ยว เขาคุยกันรู้เรื่องกับคุณสุด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เราเป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆใช่ไหมคะคุณสุ
ไหนไหนนั่งหยิบหมูยอร้านนี้ให้ดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
ดูหมูยอเขาสิคะ
นี่เล็กๆมาก
ใหญ่ใหญ่สั้นค่ะใหญ่สั้น
คุณ
ใหญ่สั้นแต่อร่อยค่ะ
วันนี้เมนูมีอะไรบ้างพี่หนึ่งแนะนำสิคะมีอะไรบ้าง
ก็ มีหลากหลายก็คือเป็นรวมทะเลแต่หลักๆวันนี้นะทำไว้ให้คุณพี่ๆทานแล้วก็ค่ะ
จ้า
มียกร้านของร้านเมนูยอดฮิตคือยำยกร้านค่ะ
จ้า
นี่เหรอ
ยำยก
พี่หนึ่งอันนี้
ใช่
ร้าน
ป่ะ
อันนั้นเป็นรวม 3 ไข่ทะเลสุกค่ะ
มันเป็นยังไงรวมไป ดูคุณแม่ป่ะ
ก็จะมีปูม้าสุกกุ้งสุกค่ะแล้วก็หอยแครงแล้วก็ 3ไข่ไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
มันเป็นยังไงให้ยำยกร้านคุณขา โอ้โห
อันนี้คือทะเลรวม
อันนี้ทะเล
คุณแม่ก็ทำ
ไข่สุก
รวม
มันเซ็ตเท่าไหร่
แล้ว
อันนี้ยกร้านอันนี้อยู่ที่ประมาณนะคะอันนี้นะคะประมาณ550
เนี่ย
บาทค่ะ
เฮ้ย
แล้วได้อะไรอ่ะอย่างนี้
แม่หนูบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะ
ก็ได้กำไรนี้แหละแต่ได้ไม่เยอะเราเน้น
ในใจคิดว่าอย่างน้อยต้อง1,100 1,200
ใช่ไหม
เราเน้นคือหนึ่งที่ร้านคือเน้นวัตถุดิบใหญ่จริงแต่เราไม่ได้ขายแพงเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
กำไรนิดหน่อยพออยู่ได้เราก็
เราได้กำไรไหมอย่างเงี้ย
ได้ค่ะแต่เราถามว่าเราพออยู่ได้ดี
เหรอ
เอา
กว่า
อ่ะ
น้อยๆแต่นาน
อันนี้เท่าไหร่นะ 300กว่า
ใช่ค่ะ
ไม่500 กว่าบาท
500 กว่าแล้วเนี่ย
550 อันนี้อยู่ที่650ค่ะอันนี้เป็น6ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
อ่า อ๋อหกไข
อันนี้ก็หมึกไข่ยำแซบอันนี้350เป็นหมึกไซส์ใหญ่
่ อ๋อ
นี่นะอันนี้นะแม่
อันนี้ 1,100 เป็นยอดฮิตของยอดวิวค่ะใน TikTok ค่ะ
1,100อันนั้นต้องใช่ต้องใช่
นี่
ๆ
ใน TikTok เลย
ใช่ค่ะ
หนักมาก
1,100หนูก็ยอมจ่ายนะ
3 กิโลค่ะ
เอาจริงๆนะ
3 กิโลค่ะน้ำหนักต้องถามพี่สุ
1,500หนูก็ยอม2,000หนูก็ยอม
2,000ก็ยอมมาเจ๊
จริงๆนะคุณแม่กินได้ทั้งครอบครัว
วัตถุดิบก็คือมี 12 อย่างค่ะเราก็จะมีปูม้าสดกุ้งสดกุ้งสุกเนี้ยค่ะหอยแครง
เยอะมาก
พี่หนึ่ง
อยากชิมจัง
ไข่เยี่ยวม้า
อันเนี้ยทานได้สักประมาณกี่คนเนี่ย
เลย อยากชิมจังเลย
ประมาณ 5-6 คนได้ค่ะ
แซลมอนเนี่ยหนูดูแล้วมันเหมือนกับร้านที่เขาขายแบบร้านหรูๆเลย เห็นบอกสั่งมาเป็นตัวๆเลยเหรอพี่
แต่ ใช่ค่ะวันหนึ่งแรกๆอ่ะแรกๆเลยนะคะที่ขายแบบเริ่มแรกเราเริ่มแค่1ชิ้นหรือ2ชิ้นเองเลือกชิ้นกลาง
ค่ะ
เป็นชิ้นอ๋อ
ตัว ใช่ค่ะ พอเริ่มดีขึ้นเราก็เพิ่มเป็นตัวจนทุกวันนี้2ตัวค่ะ
โอ
แล้วที่ร้านแซลมอนก็คือเราจะหั่นเป็นเต๋าไม่หั่นเหมือนทำซูชิค่ะเหมือนอาหารญี่ปุ่น
้ อยากให้ทุกคนมาเห็นเพราะอะไรถึงเป็นเต๋าพี่หนึ่งจ๋าอยาก
อืม
เพราะว่าตอนแรกเหมือนเราลองทานเองอะค่ะเหมือนว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเราทานแล้วบางๆเนื้อมันจะเละๆ เราก็ลองหั่นเป็นเต๋าแล้วมาลองยำมันก็กลมกลืนกับน้ำยำเขาเรียกว่าอะไรคะกินแล้วให้มันรู้เนื้อปลาแซลมอนไปเลยว่ามันใหญ่
มันเข้ากันเนาะ
มันตึบนับนับนับเลยนะ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่ร้านก็เลยเน้นทำใหญ่ๆมาตลอด
คุณผู้ชมค่ะทุกอย่างมันดูแบบน่ากิน
อร่อย
ก็ผลไม้อะไรเงี้ยเราก็จะเลือกแบบดีนิดนึงค่ะ
แล้วของดี ของดีอ่ะ
ไร้เม็ดหมดค่ะ
ก่อนที่จะลงตัวแบบนี้ใช้เวลานานไหม
4 ปีเหมือนกันค่ะ
อดทนมากนะ
ก็นานนะ
ก็คือใช้ความอดทนพยายามที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับลูกค้ากับวัตถุดิบที่เราทำนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ยอด
มันถึงได้มาเป็นเจ๊หนึ่งวันนี้
ตอนนี้ยอดขายปังๆที่สุดประมาณเท่าไหร่พี่
เหยียบ 20,000 อัพค่ะบางวันก็เกือบ 4บางวันก็4ค่ะ
20,000 อัพ บางวัน
4 นี่คือยำแบบหายใจไม่ทันเลยนะคะ
วัน
หรอไม่หนูหรอ
คนเดียวเหรอ
คือไม่ได้คุยกับใครเลย
แทบไม่ได้พักเลยมั้ง
ยำคนเดียวค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยแค่แพ็คเท่านั้นแต่อุปกรณ์การเตรียมเนี่ยจะมีลูกน้องช่วยเมื่อก่อนทำแค่2คนกับแฟนก็คือทำกันแค่นี้พอวัตถุดิบมันมากขึ้นอย่างไข่ปลาจากที่เราขายอยู่นะคะ มันอยู่ที่ประมาณ2 โลปัจจุบัน8 กิโลต่อ1 วันค่ะ
ดูดิดู
โอ้โห
อันนี้จริงๆค่ะ
ไข่ปลาเขาสิคุณผู้ชม
ไหวเลยนะ
ในหม้อนี้ค่ะประมาณ5
แล้วเวลาเจ๊หนึ่งแกทำนะมีฝาปิดเป็นเรื่อง
กิโล
ดูสะอาดสะอ้านด้วย
เป็นราว ใช่เมื่อกี้มีคนเข้าไปวางของได้ดีมากเลย
ฝา
นี่หนูจะอุดหนุนใครมันดี
อะแล้วแช่เย็นมาตลอดเลยนะน้ำยำเองอะค่ะก็เป็นสูตรเฉพาะของเจ๊หนึ่ง
ก็เป็นจะว่าเป็นสูตรเฉพาะไหมเป็นสูตรของแม่เรามากกว่าสมัยเด็กๆ
ค่ะ
เจ๊หนึ่งก็จะกินแบบแม่ชอบยำมะม่วงเปรี้ยวเราบ้านเรานะคะแบบโบราณบ้านๆก็จะไม่ได้พริกสดอะไรแม่ก็จะยำมะพร้าวคั่วใส่พริกป่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วปั่นแม่เขาก็ยำก็ยำปูดองเราก็กินมาตั้งแต่เด็กอะค่ะยันโตอะแม่ทำให้กินอยู่ตลอดแล้วพอทิ้งไว้สักครึ่งวันกลับมาทานรสชาติมันยังไม่เซ็งแล้วก็ไม่เหม็นโอเหมือนพริกสด
แล้วเราจำรสชาติอันนั้นได้ แม่ทำงานไป เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรของสดน้ำตาลสด
พริก คือเราใช้น้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำตาลเคี่ยวเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้
เห็นบอกว่าไม่ใส่ชูรสด้วยเหรอพี่แล้วมันอร่อยได้ยังไงอะ
เคี่ยวแบบละมุนละไมไม่ใส่ค่ะ <laughs> ลองชิมสิคะ
เนี่ย
ใส่ใจใส่ใจ
หนู
หนู
รู้เปล่า
ฟังก่อนเจ๊หนึ่งบอกที่คุณกิน
รู้
<laughs> อุ้ยไม่สนใจ
อ่ะไม่มี
ไม่มี
เลย
ผงชูรส
ผงชูรสนะ
ไม่ได้ใส่ชูรสค่ะ <laughs> จริงค่ะ
จริงเปล่า อุ้ยอร่อยมากเรา
แล้ว
เพราะ
ก็นึกว่า
มันอร่อยได้ยังไงเจ๊หนึ่งคะ
ว่า ก็คือหนึ่งปรุงให้เต็มที่ไม่ได้ใส่ค่ะใส่ใจอย่างเดียวค่ะ
แต่ใส่รสดีใช่ไหม
<laughs> ข้าวคั่วก็มีสูตรหนึ่งที่เราแตกต่างกับร้านอื่นคือเราจะมียำแซ่บยำแซ่บก็คือเหมือนลาบเป็นกึ่งลาบกึ่งข้าวคั่วก็คือกึ่งลาบนะคะเราก็จะคั่วเอง
ข้าวคั่วเราคั่วเอง
ใช่จะได้สูตรแบบอีสานมาเลยใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้คั่วลงไปแล้วเราก็มาปั่นพอเหมาะแล้วมันจะไม่เหม็นหินสาบใช่ค่ะ
หอม ใหม่สด มันถึงจะหอมใช่ไหม
ต้องถามค่ะพี่อาพรอร่อยไหมคะยำแซ่บลาบค่ะ
อาภาพรอร่อยไหมคะ
<laughs> พี่ฮายอร่อยไหมคะ
ไม่ คุณแม่ทำหน้าที่แทนนิดนึงนะคะ
พี่หนึ่งทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
เดิมทีไม่ได้ทำมันเหมือนโควิดรอบแรก
จ้ะ
ก็เดิมทีเรายังขายของเนี่ย เจ๊หนึ่งเองอาจจะมีร้านหนึ่งให้แฟนทำก็คือบาร์บีคิว
ค่ะ
บาร์บีคิวนี้สูตรเราก็ทำเองเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเอ๊ะมันก็วิกฤตเนาะโควิดทำไงดีคนก็ไม่ตลาดก็ปิดเราเปิดได้แค่ที่เดียว ตลาดคนเดินเปิดไม่ได้คนก็ไม่มีมาเที่ยวต่างจังหวัดก็น้อยลงเอาไงดีมีแบบมีความรู้สึกลองทำดูเขาก็ชอบเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในมือถือทั้งวันว่างั้นเถอะ
มึงเปลี่ยนวิธีเถอะหาตังค์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำ YouTube เลยอย่างเงี้ย
ก็ลองมาถ่ายเล่นๆจากโทรศัพท์เก่าๆเราก่อนถ่ายไปเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะเอาลงไปแบบพอมีคนมาเคยถ่ายเราบ้างแล้วก็เคยมีคนรู้จักเราประมาณ1 เดือนเราก็ผ่านยอด sub ที่เขากำหนดมันก็เลยผ่านโปรเริ่มมีกำลังใจ
อืม อืม
ได้แล้วก็พอดีบวกกับรัฐบาลให้เงินมาก็เลยซื้อโทรศัพท์มาทำ YouTube ดันมาเรื่อยๆ
ตอนนี้ YouTube มีคนตาม
มันก็เลย
follower เยอะมากและตอนนี้ยอดวิวเป็นเท่าไหร่
ก็ประมาณล้านได้ค่ะ
ของเขาเป็นล้านแล้วอะเราได้เงินเดือนจาก YouTube แล้วด้วยอะเดือนเท่าไหร่เจ๊หนึ่งจ๋า
แต่ ก็ประมาณหมื่นอัพขึ้นจนถึง 3 ถึง 4 หมื่นนะคะ
เก่งมากอะ
ก็พอได้มันเป็นบางเดือน
จริงๆแล้วนะพี่หนึ่งเนี่ยนะเขาขายของอยู่ที่ประจวบเนี่ยขายชกอาหารทะเลอย่างเงี้ยแต่
พี่หนึ่งบีบตรงนี้
สามารถส่งเดลิเวอรี่ได้ทั่วประเทศ
บีบเหล็กนิด
อืม
แม่ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะ
จ้ะ
ขอบคุณ
ทำได้พี่หนึ่งทำได้ยังไงอ่ะเพราะมันเป็นอาหารทะเลอ่ะมันเป็นสดอย่างเงี้ยส่งทั่วประเทศได้
เจ๊หนึ่งส่งยังไง
อืม
ไงอ่ะ
ก็คือหนึ่งเราเน้นความสดก็คือเราทำเหมือนหน้าร้านเจ๊หนึ่งจะใช้แพ็คและแยกวัตถุดิบอย่างปูม้าเราเน้นปูสดมาน็อกน้ำแข็งเลยนะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเลย
อ่า อ่า อ่า
อืม
แล้วก็แยกน้ำยำ
ส่งเย็นไปเลย
ส่งเย็นค่ะอัดน้ำแข็งให้ถึงค่ะแต่คือเราส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง
อืม
อ๋อ
ลูกค้าเปิดออกมาคือน้ำยำก็ไม่ได้ไปโดนกับเนื้อวัตถุดิบ ทุกอย่างเราจะแยกให้หมดสดสุกอะไรเงี้ยเราจะแยกออกเป็น
อ๋อ ไกลสุดจากจังหวัดอะไรที่เขาส่ง
นราธิวาสเชียงใหม่เชียงรายส่งหมดค่ะ
โอ้โหสุดประเทศเลยอะ
ทั่วประเทศค่ะในกรุงเทพปริมณฑลนี้เยอะมากค่ะสัปดาห์หนึ่งเราส่งแค่2
อืม
วันคือจันทร์กับพฤหัส
หมายถึงต้อง pre-order
เป็นแบบรถเป็นรถแช่เย็นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นรถห้องเย็นของ Inter Express นะคะที่จัดส่งนะคะ
ใช่อ๋อโอเคเหมือนกัน
ก็เหมือนว่าส่งความเย็นมันก็ควบเย็นเย็นได้ถึง
ใช่
พอลูกค้าไปถึงลูกค้าก็รีวิวเจ๊หนึ่งก็เริ่มทำเพจคนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นก็เริ่มมาสั่งในเพจตอนนี้ตอบไม่ทันค่ะเพราะเราไม่มีแอดมินเจ๊หนึ่งทำเอง
เพราะว่าไม่มีแอดมินเราทำเอง
ใช่ทำเองทุกอย่าง
ก็ผัวเรานั่นแหละทำเงี้ย
แต่ส่วนมากเราจะเป็นคนเปิดไงก็มีผัวให้เป็นประโยชน์ก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ
อะไรคะ
แล้วย้อนยำเจหนึ่งใส่ชูรส จะใส่กัญชา
นี่แหละหัวเราะไม่ได้ นี่มันแกล้ง เจ๊หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวพี่หนึ่งมีช่วงที่ลำบากที่สุดด้วยเหรอ
มีค่ะ
มันลำบากขนาดไหน
ก็ประมาณเงินทองเราหมุนไม่คล่องตัวแล้วค่ะก็เหมือนไอ้หนุ่นก็ทำไม่ดีไอ้นี่ก็ทำไม่ได้เหมือนช่วงถ้าเราถือเคล็ดก็เหมือนดวงตกอะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยย้อนกลับมาอยู่ที่บ้านก็ใช้ความอดทนแล้วค่อยๆคิดแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเราไม่ย่อท้อ
ก็เห็นว่าลองขายหลายอย่างมากใช่ไหมพี่
ก็เคย ก็มีทุกอย่างค่ะตั้งแต่
อะไรบ้างพี่หนึ่ง
กาแฟโบราณถามว่าปังไหมมันก็ปังแต่มันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเมี่ยงปลาทูแล้วก็พวกอาหารลิเวอรี่
เอาทุกอย่างนะ
อาหารคลีนอะไรเงี้ยค่ะทำได้หมดเราก็จัดส่งทั่วเมืองประจวบเหมือนกัน มันก็ยังแบบคือได้ในระดับหนึ่งบาร์บีคิวทำนับไม้มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่พอมาเริ่มเอาลองยำอีกสักหน่อยนะ เราก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนเพราะยำเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ยังงงอยู่นะคะว่าวันนี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ก็แบบมีความรู้สึกเฮ้ยเรามาได้เหรอถึงวันนี้มายืนตรงนี้ได้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันที่อยากจะมาแต่ได้มาแล้ว
เจ๊หนึ่งรู้ไหมไม่ได้ตื่นเต้นเฉพาะเจ๊หนึ่งนะ
พวกเราด้วยนะ
พวกเราเองเนี่ยพวกเราก็รู้สึกประทับใจ
วันที่มีคนโทรไป ขับมอสเล้งเลยค่ะมอเตอร์ไซค์มอสเล้งเรานี่แหละค่ะขับไปซื้อของอยู่ เสียงเข้าใครเนาะโทรมา โทรเจ๊หนึ่งใช่ไหมคะสั่งยำเหรอคะเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราก็คิดว่าลูกค้าสั่งยำไม่ใช่ค่ะหนูมาจากรายการผู้หญิงทำมาหากินฮะอะไรนะเดี๋ยวโทรกลับนะแป๊บหนึ่งรีบไปหาที่จอดคุยด้วยความที่เราตื่นเต้นอยากเจอมากคือพูดไปกับแฟนว่าเนี่ยมียูทูบเบอร์นะอันนั้นก็มาถ่ายเราแล้วรายการนี้เราก็ออกบ้างแล้วมีส่วนมากจะไปถ่ายเรา ถ้ารายการนี้มานะจะไปเลยแหละไม่ปฏิเสธเลย
แล้วเจ๊หนึ่งเปิดทุกวันไหม
หยุดจันทร์อังคารครับ
แล้วถ้าอย่างนี้คนจะตามไปกินไปที่ไหนยังไงติดต่อยังไง
ก็คือมีเบอร์โทรค่ะมีเบอร์โทรนะคะ 0924956689 เป็นทั้ง ID Line ด้วยนะคะเบอร์นี้แล้วก็เบอร์ 0984909578 ค่ะแล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตำปากเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตำปากค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้น
YouTube เข้าไปดูได้เหมือนกัน
ได้ค่ะติดตามได้ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตำปากเหมือนกันค่ะใช้ชื่อนี้แหละค่ะถึงจะเฮง
เลยหาไม่ยาก
เจ๊หนึ่งรู้สึกยังไงวันหนึ่งที่แม่ยำน้ำยำมะม่วงอันนี้ให้กินแล้ววันนี้มันมาสร้างเนื้อสร้างตัวเรา
รู้สึกอยากให้แม่เห็นความสำเร็จของเรามากเลยแต่ท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้คิดแล้วอันนี้พูดได้
เจ๊หนึ่งแม่อยู่ในเส้นเลือด
ใช่
ทุกอนูของเจ๊หนึ่งเขารู้แล้ว
ทุกวันก็คือบอกว่าเราเหมือนเด็กที่เกเรมาคนหนึ่งแต่ทำได้ถึงวันนี้ก็อยากให้เขาได้เห็นเราความสำเร็จเหมือนกันค่ะ
รักพี่หนึ่ง
แม่เห็น
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกเกเรพี่หนึ่งเคยเกเรเหรอ
ก็เหมือนเราก็คือไม่ได้เสพยาไม่ได้อะไร
แต่เคยดื้อด้านบ้างอะไรเงี้ย
ก็มีแบบไม่ฟังพ่อฟังแม่คืออยากทำอะไรฉันก็ทำไปตามอารมณ์ของเราอย่างเงี้ยฉันก็ไปตามภาษากระเทยสมัยก่อนแล้วนะกระเทยแบบเด็กๆแต่ก็ไม่ได้เกเรคืองานก็ทำแต่ว่า ก็ใช้สอยอะไรไม่ได้เก็บตามที่พ่อแม่สอนเราก็พอท่านไม่อยู่แล้วเรามีความรู้สึกเฮ้ยเราต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องทำให้เต็มที่แต่จริงๆอยากให้เขาเห็นความสำเร็จเราถึงวันนี้สูตรที่เขาให้เรามากินทำให้เรากินตั้งแต่เด็ก
เราทำมา
เป็นใช่ค่ะมันเป็นสำเร็จที่เราได้สำเร็จวันนี้รู้สึกตื้นตันมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็ตื้นตันแล้วก็ภูมิใจแทน
ฝากไว้กับเนี่ยคนที่ท้อชีวิตก็คือหนึ่งต้องสู้สองอดทนสามมีความซื่อสัตย์ กับสิ่งที่เราทำก็พอแล้ววันนี้เราก็มีวันนี้ได้
สุดยอดเลยนี่คือความสำเร็จของคนทำมาหากินคนหนึ่งเจ๊หนึ่งทำต่อไปอย่าลืมคุณผู้ชมแวะไปประจวบนะแวะหาแกจันทร์อังคารไม่ต้องไปนะเพราะว่าแกให้ผัวแกพัก ตัวแกไม่พักหรอกผัวแกต้องพักต้องบีบมะนาว
บางทีเขาบอกว่าไม่มีเวลาตัดคลิปแล้ว
ไหนต้องทำช่อง YouTube อีกอ่ะ
นั่นสิเอาแวะไปให้กำลังใจพูดคุยแล้วก็ไปชิมวันนี้อร่อยมากขอบคุณเจ๊หนึ่งค่ะแซ่บตามปาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เกรงใจพี่หนึ่ง
ช่วงหน้าพูดไหวไหมเผ็ด ช่วงหน้า
เดี๋ยวหาค่อยพูดช่วงหน้าให้แต่เดี๋ยวพูดทิ้งท้ายให้ละกัน
โอเค
ช่วงหน้าเรามีน้องคิวทองมาแม่
ทำไม
โอ้แล้วกว่าจะคว้าตัวเขามาได้ก็ไม่
คิวแน่นกว่าเจ๊หนึ่งไหม
โอ้โหตีคู่มาเลยอะอยากเจอเขาไหมล่ะ
อยากเจอเขา
เนี่ยตีคู่ดังคู่มากับเจ๊หนึ่งเลย เดี๋ยวช่วงหน้าไปพูดเขาเดี๋ยวจะเป็นใครสักครู่เดียวค่ะ
ทันแล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคุณค่ะ เขาเป็นนักร้องคิวทองคุณแม่เขาเป็นระดับราชินีลูกทุ่ง
เฮ้ยเหรอ
รายการตอนนี้ประมาณน้องๆ8-9 รายการเกือบ10 รายการ แล้วเขากลับไปบ้านนะเขาก็ไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะเขาก็ยังไปทำธุรกิจส่วนตัว
โอ้โห
ตอนนี้
ไม่รวยอื้อจ้าร
วยสินี่เฉพาะที่ดินนะเขามีอยู่แถวบางบัวทองเนี่ยประมาณ800 กว่าไร่แล้วที่บ้านเขาที่บ้านเกิดอีก700 กว่าไร่ แล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาโกอินเตอร์ด้วยค่ะ เขาเล่นของนอกของนอกคุณคิดดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เอาเข้าแขกเถอะ
ฉันฟัง
ฮะ
พอเถอะ
คุณสุนารีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เฮ้ยเจ๊แต่ว่าที่หายพูดก็ไม่ผิดนะ
ก็ทำทุกอย่างแล้วแหละหนูเป็นคนแบบ hyper ด้วย
ไม่ทำ
ไม่ทำหนูอยู่ไม่ได้ค่ะคุณแม่หนูเคยแล้วอยู่ว่างๆหนูไม่มีความสุขนะ แล้วรู้สึกเครียดแต่การนั่งปั้นลูกชิ้นทำโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เคยหยุดอยู่กับที่แบบไม่ทำอะไรเลยได้มากสุดกี่วัน
สมัยตอนนู้นอ่ะตอนอายุน้อยๆอ่ะ3 วันได้ค่ะ
และตอนนี้
เหรอ3 ชั่วโมงหนูก็หงุดหงิดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเจ๊เหรอ
หนูหงุดหงิดต้องย้อนไปอีก10 ปีเลยนะช่วงนั้นหนูเป็นคนกินกาแฟเยอะมากหนูก็ทำงานเยอะอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตแหละ แต่ว่าเป็นคนที่กินกาแฟกินแบบกินเอาตามใจฉันอะแบบกาแฟที่กินคือชงและใส่น้ำตาล
ให้หนูเดาไหมเจ๊ต้องกินหวานมันแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ เจ๊กินหวานมัน
ก็ไงชงคอเดียวกัน
กินหวานมันแต่พอสุดท้ายมันสะสมเยอะๆคุณแม่ เมื่อสัก3 ปีที่แล้วแหละ
ร่างกายมันส่งสัญญาณ
แล้วหนูกินกาแฟปกติทุกวันแล้วเวลานอนเนี่ยหนูเข้าห้องน้ำบ่อยตื่นเข้าห้องน้ำบ่อยมากไม่เป็นอันนอนอ่ะคือรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมเราก็เอ๊ะไม่เข้าท่าแล้ว
ใช่ไหม
ก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญค่ะในวัย50 ปีตอนนั้นนะที่ไปเช็คล่าสุด ก็โอ้ยไม่ได้แล้วนะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคุณสุชอบกินของหวานเหรอเขาบอกว่าหนูไม่กินของหวานนะของหวานหนูกินกาแฟอย่างเดียวเลยแล้วก็ชงแบบตามใจฉันอยู่อย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญบอกว่างดนะอย่ากินนะครับของหวานถ้าอยากอยู่กับลูกกับเต้าเป็นนานๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าขั้นวิกฤตเลยนะ
ใช่ค่ะถึงแบบ
วิกฤตนะ
ท่านบอกอย่างนั้นเลยนะสุดท้ายหนูก็อุ้ย มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอเราก็ต้องงดสิคะเรื่องอะไรอ่ะเราก็ต้องรักชีวิตเราเนาะ
เออ เออ
สุดท้ายก็ต้องมาหันมากินกาแฟดำ พอหนูมากินกาแฟดำอ่ะมันก็ไม่ได้
มันไม่เหมือนเดิมนะบอกให้
มันไม่มีความสุข
มันก็ไม่อร่อยอะเนาะ
ใช
หรอกสำหรับคนที่
่
เออ
เคยกินหวานกินมันน่ะทำงานก็ไม่มีความสุขจนสุดท้ายวันหนึ่ง จำได้ว่าอาจารย์วิโรจน์แกมาที่นี่แหละวันแรกนะคะที่เจออาจารย์วิโรจน์เนี่ยแกก็เอาเนี่ยค่ะกาแฟคอดี้พลัสให้ คือปกติเนี่ยสุกินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์อยู่แล้วอาจารย์วิโรจน์อายุแก72 73เลยนะ
ค่ะ
แกก็ยังขับรถเองโน่นนี่นั่นไปไหน
ขับรถเองใช่ใช่
โอ้โห
สดใสเนาะ
แล้วไปคนเดียวด้วยนะไปไหนมาไหนนะ
เรา ใช่แกแบบเราเห็นแกไลฟ์สไตล์ของแกเนี่ยน่าประทับใจมากก็เลย
เออ
เอาวะลองวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะคุณแม่พอชงปุ๊บเอ้ามันไม่ได้เหม็นสมุนไพรนี่มันหอมมาก
มันกลิ่นหอมกาแฟ
ใช่หอมฟุ้งเต็มบ้านไปหมดเลยกินผ่านแล้วรสชาติผ่านไหมที่
อ่ะ
อ่า
บอกที่อาจารย์บอกอันนี้มันหวานไม่มีน้ำตาลนะมันแบบไม่มีคอเลสเตอรอลหนูก็ test เลยอ่ะพอกินเข้าไปปุ๊บ
ทำไมเจ๊
มันทั้งหวานทั้งมันอ่ะ
มันใช่รสชาติดั้งเดิมที่เราเคยกินใช่
ใช่มันเป็นรสชาติกาแฟที่เรากินต่อเนื่องยาวนานมา
นัวนัว
ชีวิตแบบ happy มากเหมือนกับได้กินกาแฟถ้วยโปรดที่แบบมันกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งอ่ะนะคะจริงๆนะคอดี้พลัสมันมีสารสกัดจากถั่งเช่าเห็ดหลินจือแล้วก็เก๋า
อืม อืม
เกากี้
กี้
อืม
ซึ่งมันเป็นสมุนไพรจีนขาว
อืมอืม
แต่ไม่มีกลิ่นเหล่านั้นรบกวนเลย
ไม่มีกลิ่นพวกนั้นรบกวนเลยแล้วรสชาติก็คือหวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอลจากวันนั้นก็จัดมาเรื่อยๆเลยจัดมาต้องขอบคุณอาจารย์วิโรจน์
เฮ้ อ่า เห็นว่าส่งไปที่บ้านด้วยหลานชายพี่น้องที่บ้านได้ทานหมดเออ
ทุกคนกินหมดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเสิร์ฟแบบเหมือนกันหมดอะ
เหมือนเรากินยังไงที่บ้านก็กินด้วยนะแต่ก่อนนะ
ใช่ตอนนี้ก็ปฏิวัติมาเป็นกาแฟคอดี้พลัสหมดเลย
เตอร์กินไหม
วอลเตอร์นี่ตัวชอบเลย
เหรอ
เออ
วอลเตอร์เขาบอกกาแฟอร่อยหอมจัง <laughs> ต้องบอกว่าหลังจากกินแล้วนะมันรู้สึกสดชื่นแล้วก็แบบมีความสุขกับการทำงาน
เออ
อืม
เพราะว่ามันมีสมุนไพรก็คือ
เออ
เนี่ยค่ะถั่งเช่าเห็ดหลินจือเก๋ากี้นี่แหละค่ะมันช่วยให้เราผ่อนคลายเพราะว่าแม่ของพี่สุเองตอนนี้ก็93ย่าง94 แล้ว
ใช่ โอ
อุ้ยวันนั้น้เดิน
แม่ยังกินนะแม่หนูยังเดินเก็บลูกมะพร้าวยัง
ยังแข็ง
วัน
เออใช
ไปขุด
ก่อนเห็นยังมี่แรงเดินพี่ตั๊ก
ใช่ค่ะเขาไปถากต้นข่าต้นตะไคร้อะไรของเขาเขาทำของเขาตามภาษาเดินไปเก็บปูในบ้านได้สบายๆพี่น้องทุกคนเนี่ยนะคะก็กินส่งต่อให้ทุกคนเลยคือใครที่
อืม
เป็นอย่างที่พี่สุเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ฮะ
ก็ลองเปิดใจลองดูแล้วก็ใครที่อยากดูแลคนที่ตัวเองรักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานหรือวัยทำงานนะคะ
อืม ค่ะ
เอาไปกินเพื่อดูแลตัวเองนะคะพี่สุมั่นใจนะเลยกล้ามาบอกต่อเพราะพี่สุเนี่ยเป็นคอกาแฟจริงๆนะคะแล้วก็กินอย่างต่อเนื่องและยาวนานมากๆ
อืม
confirm จริงๆว่ามันอร่อยหวานแบบไม่มีน้ำตาลมันแบบไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเปิดใจลองดูค่ะนะคะวันนี้พี่สุก็มีโปรแบบพิเศษพิเศษ
อ่าฮะ
ค่ะ
มาจัดให้เลยเนาะอันนี้พิเศษจริงๆเรียกว่าโปรเนี้ยกินไปเลย3เดือนกว่าๆกาแฟคอดี้พลัสนะคะ7กล่องนี่ปกติ
ค่ะ
4,830 บาทวันนี้พิเศษลดเหลือเพียง 1,490 บาท
อืม
100 สายแรกอ่ะ
ให้ร้อยเลย
100 สายแรกนะคะพี่สุแถมให้อีก3กล่องเป็น10กล่อง
เออ โอ้
กระติกเก็บความร้อนความเย็นให้อีก1ใบคละสีได้ ทั้งหมดจ่ายเพียง 1,490 บาทนะคะรีบโทรเลยนะคะ 02 030 0033 02 030 0033 หรือว่า LINE add มี at sign นะคะคอดี้33จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางจะซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือถวายพระเช้าๆนี่ใส่บาตรได้เลยนะถวายพระได้เลยนะคะ
ใช่
ต้องฝากไว้นิดนึงนะคะอย่าเห็นแก่ของราคาถูกนะคะของราคาถูกต้นทุนก็ย่อมถูกไปด้วยเพราะฉะนั้นจะเลือกอะไรก็เลือกสรรสิ่งที่ดีๆกินเข้าไปในร่างของเรานะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟพิสุแนะนำเลยเพราะว่าพิสุทานจริงๆคอดี้พลัสกาแฟผสมถั่งเช่าเห็ดหลินจือแล้วก็เกากีนะคะย้ำโปรอีกรอบนะคะ7กล่องนะคะปกติต้องจ่าย 4,830 บาทพิเศษวันนี้ลดเหลือเพียง 1,490 บาทร้อยสายน้อยไปแล้วเพิ่มมาให้เป็น200เลย200 สายนะคะแถมฟรีอีก3กล่องเป็น10กล่องกระติกอีก1ใบนะคะคละสีได้เลยค่ะจัดเลยนะคะ02 030 0033 02 030 0033 หรือว่า Line แอดคอดี้33นะคะมี at sign คอดี้33จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะคะจากกาแฟถ้วยเดิมนะคะที่ใส่น้ำตาลเยอะๆมาเป็นกาแฟคอดี้พลัสนะคะที่ไม่มีน้ำตาลนะคะปริมาณน้ำตาลในร่างกายก็จะลดลงด้วยนะคะก็คอกาแฟก็เปิดใจรับประทานด้วยแล้วกันนะคะเป็นของดีๆเอามาฝากกันนะคะ10 กล่องนะคะ 1,490 บาทกระติกอีก1ใบค่ะรีบโทรค่ะ 02 030 0033 Line แอดคอดี้33นะคะย้ำโปรรอบสุดท้ายนะคะย้ำโปรรอบสุดท้ายคอดี้พลัส7กล่องปกติ 4,830 บาทวันนี้ลดเหลือเพียง 1,490 บาท200 สายแรกนะคะแถมให้อีก3เป็น10 กล่องกระติกอีก1ใบนะคะในราคา 1,490 บาทค่ะรีบโทรเลยค่ะ 02 030 0033 02 030 0033 หรือว่า Line แอดนะคะมี at sign คอดี้33จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางค่ะ
ขอบคุณกาแฟแสนอร่อยจากคอดี้พลัสนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณสุนารีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โปรนี้
รีบโทรกันนะ
ใช่รีบโทรเลยคุณผู้ชมค่ะโปรนี้เด็ดจริงค่ะอ่ะมาดูคำคม
คำคมของเราวันนี้นะคะ
แต่ซื้อหวยก็อยากได้ลุ้นแต่ยิ้มให้
คุณนั้นเพราะอยากได้ใจซื้อหวยก็อยากได้ลุ้นแต่ยิ้มให้คุณแล้วก็อยากได้ใจ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์และถึงวันศุกร์บ่าย 2 โมงทางช่องวันเจอกันนะจ๊ะ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่กาแฟดี
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ